สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมทางช่อง Meetang Chanel กันเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครอบครัวตัวกลมของเราครับจึงเดินทางมาพี่มีตังมาประกวดเดินแบบกันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังนะครับ ในงานสาดสุขมหาสนุกกันนะครับ และไม่เพียงแต่เป็นวันสงกรานต์เท่านั้นนะครับ ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของมามี่ของเราด้วยนะครับ ดูตื่นเต้นกันน่าดูนะครอบครัวนะครับเนี่ย เราเลยถือโอกาสนะครับ มาทั้งประกวดเดินแบบ และมาฉลองวันเกิดให้มามีกันด้วยเลยครับ ครอบครัวของเราเนี่ยพร้อมหรือยังครับเนี่ยครอบครัวตัวกลมเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังหืมนาซิน ถ้ามีตังค์พร้อมยัง ดูเหมือนว่าครอบครัวจะพร้อมจัดมากนะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนๆนะครับ พร้อมจะตามพวกเรามาหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตามพวกเราครอบครัวตัวกลมเข้ามาเลยครับ และตอนนี้ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ ก็อยู่ในงานเดินแบบเทศกาลสงกรานต์สาสนุกมหาสนุกกันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังแล้วนะครับ จัดขึ้นโดยรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ของคุณไข่มุกพรรณราย ซึ่งเป็นรายการโทรทัศน์ของสถานีโทรทัศน์ททบห้านะครับ ร่วมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังครับ ซึ่งรูปแบบการประกวดครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการประกวดเดินแบบในเครื่องแต่งกายย้อนยุคนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ครับ และนอกจากการประกวดเดินแบบนะครับ ก็ยังเปิดโอกาสให้น้องๆขึ้นมาแสดงความสามารถบนเวทีอีกด้วยนะครับ บรรยากาศภายในงานขณะนี้นะครับเหล่าน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับกำลังแต่งหน้าทำผมนะครับกับครอบครัวนะครับ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดนะครับ ที่ช่วยเพิ่มความสามัคคีภายในครอบครัวนะครับ และเป็นการให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงวันหยุดด้วยนะครับ ดูสิครับ น่ารักกันมากๆเลยล่ะครับ และประโยชน์ที่ได้จากการประกวดนะครับ จะช่วยทำให้น้องๆเกิดความมั่นใจในตัวเองนะครับ ช่วยทำให้น้องๆกล้าแสดงออก ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ พบเพื่อนใหม่ๆ นอกเหนือจากการเรียนหนังสือภายในห้องเรียนด้วยล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากจริงๆล่ะครับ นี่นะครับ เราผู้ปกครองและ เอฟ ซี นะครับกำลังช่วยแต่งหน้าน้องๆผู้เข้าประกวดกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพี่มีตังกันดีกว่าครับ ว่าทำอะไรอยู่นะครับ อ่า นี่ครับพี่มีตังครับ ดูเหมือนพี่มีตังกำลังระบายสีอยู่นะครับ เพราะพี่มีตังชื่นชอบงานศิลปะนะครับ หม่ามีจึงใช้วิธีการให้พี่มีตังระบายสี เพื่อลดความตื่นเต้นก่อนขึ้นประกวดทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆดีกว่านะครับ ว่าพี่มีตังระบายสีอะไรอยู่นะครับ ดูเหมือนพี่มีตังกำลังระบายสีภาพการ์ตูนอยู่นะครับ สมาธิดีมากๆเลยนะครับ <laughs> ดูชื่นชอบในงานศิลปะเป็นอย่างมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนน้องมาตินนะครับก็เป็นกองเชียร์ส่วนตัวของพี่มีตังนะครับซึ่งมาให้กำลังใจพี่มีตังทุกครั้งที่มางานประกวดเลยนะครับมีการยิ้มนะครับอือเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้อีกนิดนะครับ เดี๋ยวน้องมาตินจะประกวดร่วมกับพี่มีตังเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ขอให้ยืนได้ซะก่อนนะครับน้องมาตินครับ อดใจรอกันอีกนิดนะครับ ดูเหมือนน้องมาตินก็สนใจในงานศิลปะเหมือนพี่มีตังนะครับเนี่ยหมามีก็เตรียมสีมาให้น้องมาตินเช่นกันครับ เรามาชมของรางวัลในงานประกวดครั้งนี้นะครับก็จะมีถ้วยรางวัลชนะเลิศและสายสะพายนะครับใบประกาศนียบัตรนะครับ และถ้วยรางวัลจากรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ของทางททบห้าและโรบินสันนะครับในสาขาต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเตรียมไว้อย่างจุใจเลยล่ะครับ ตอนนี้การประกวดก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับโดยคุณไข่มุกพรรณรายนะครับกำลังทำการจัดแถวน้องๆนะครับ เพื่อทำการเดินขบวนพาเหรดเปิดงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการโห่เรียกขวัญนะครับเพื่อทำการเดินขบวนพาเหรดไปหน้าห้างเพื่อเป็นการเปิดงานกันอยู่นะครับเอาละครับดูเหมือนจะพร้อมแล้วครับไปกันเลยครับ เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับงานเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ จะเห็นได้ว่ามีน้องๆและบรรดาผู้ปกครองนะครับมาร่วมเดินขบวนพาเหรดกันจำนวนมากเลยนะครับ ดูแล้วทุกๆคนสนุกสนานกันมากเลยล่ะครับ เราจะเห็นหมาเมียน้องมาตินนะครับอยู่ในขบวนพาเหรดด้วยล่ะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดก็ร่วมกันเดินไปยังด้านหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังครับเพื่อทำการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับ
โรบินสันเยี่ยมจริงๆโรบินสันเยี่ยมจริงๆหนูรักช่องห้าหนูรักช่องห้าเย้
หลังจากร่วมกันเดินพาเหรดเพื่อถ่ายรูปที่ระลึกแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่ด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อทำกิจกรรมกันแล้วครับ ตอนนี้เป็นการแสดงความสามารถในการรำนะครับของน้องที่เข้าประกวดในการประกวดครั้งนี้นะครับดูน้องเขาเก่งมากๆนะครับ รำได้สวยงามมากๆเลยล่ะครับ คงต้องฝึกฝนมาพอสมควรเลยล่ะครับเก่งจริงๆครับ ถัดมานะครับก็เป็นการแสดงการลำโขนนะครับในชุดของหนุมานชาญกำแหงน้อยนะครับ เก่งมากๆเลยละครับเนี่ย เป็นการแสดงซึ่งหาชมได้ยากมากๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด็กตัวแค่นี้นะครับจะสามารถลำโขนได้งดงามขนาดนี้นะครับเก่งมากๆเลยละครับ พอถอดเสียงโขนออกมานะครับ พอเห็นแล้วครับน้องตัวนิดเดียวนะครับแต่สามารถทำได้ขนาดนี้เนี่ยเก่งมากจริงๆครับ ไม่ใช่ใครๆก็ทำได้นะครับต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเลยล่ะครับ และฝึกฝนอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับต้องมีหัวใจที่รักในศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์ด้วยนะครับ เก่งจริงๆครับ
ค่ะ โชว์ต่อไปนะคะ เด็กชายภูริพุทธศรีโกเมศ
ถัดจากหนุมานนะครับก็ยังเป็นการแสดงในชุดของโขนอยู่นะครับ แต่น้องคนนี้นะครับมาในการแสดงของโขนยักษ์ครับ เก่งไม่แพ้กับน้องคนแรกเลยนะครับ ต้องมีใจที่รักในศิลปะนาฏศิลป์จริงๆครับถึงทำได้ขนาดนี้นะครับผู้ใหญ่อย่างเราเห็นแล้วก็ภูมิใจนะครับที่เด็กสมัยนี้เขายังสนใจนาฏศิลป์โขนอยู่นะครับ เก่งจริงๆครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้รับเกียรติจากนะคะคุณนะคะเอ่อมาโมฮัมหมัดนะคะตาเฮนะคะแล้วก็ขอเชิญคุณอาร์ตนะคะผู้กำกับนะคะช่องเจ็ดและช่องห้าแล้วก็คุณวาวนะคะนักแสดงช่องเจ็ดช่องห้าและหลายช่องด้วยค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการประกาศมอบรางวัลนะครับ จากรายการบันเทิงห้าวาไรตี้โดยคุณไข่มุกพนาราย ร่วมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ร่วมกับผู้กำกับละครจากช่องเจ็ดและช่องห้าร่วมกันมอบถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตร ให้กับน้องๆที่ขึ้นมาทำการแสดงนะครับ
ผู้ที่โชว์เมื่อสักครู่เชิญขึ้นรับใบประกาศเกียรติคุณที่ระลึกเลยค่ะตั้งแถวมาเลยค่ะตะกี้ที่น้องๆที่โชว์อะค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับถ้วยรางวัลและใบประกาศนียบัตรด้วยนะครับ เก่งกันทุกคนเลยล่ะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกับน้องๆที่ขึ้นมาทำการแสดงโชว์นะครับ
บอกเลยนี่ขนาดทีมโชว์ไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยว เอาง่ายๆไม่จำเป็นต้องมีเพลงร้องเพลงสงกรานต์ด้วยซ้ำอ่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงงานประกวดการเดินแบบในรุ่นของพี่มีตังค์แล้วนะครับ
มันก็สามารถให้มองเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ย
คุณไข่มุกพนารายก็กำลังอธิบายและแนะนำ
ใช่ วันนี้คนมาเดินในวันสงกรานต์เลยค่ะ
ในหลักเกณฑ์และวิธีการให้คะแนนของคณะกรรมการ
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญที่พี่มุกบอกว่าเวทีคู่อ่ะมันจะไม่เหมือนเวทีอื่นของพี่มุกเนี่ย
รวมถึงเทคนิคต่างๆในการเดินแบบ ให้กับน้องๆผู้เข้าร่วมประกวดได้รับทราบครับ
นอกจากเดินเดิน inner acting ทุกอย่างนะคะบางทีอ่ะน้องจิ๋วก็ชนะนะเหมือนอ่ามันใช่
ถูกต้องครับใช่ฮะคือต้องดูว่าอ่ ด้วยอายุ
ใช่ค่ะก็คือเป็นการประกวดรวมรุ่นอย่างที่พี่มุกบอกว่าเด็ก
ตัดสินใจยากเหมือนกันนะ
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับน้องผู้เข้าประกวดคนแรกนะครับ เรามาดูลีลาการโพสท่าของน้องนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ มาในชุดไทยน่ารักและสง่างามมากๆเลยล่ะครับ สำหรับหนุ่มน้อยผู้เข้าประกวดคนนี้นะครับมาในชุดไทยพร้อมปืนฉีดน้ำนะครับ โพสท่าสุดเท่ให้กับกรรมการได้เก็บคะแนนนะครับ ดูเท่มากๆเลยนะครับสำหรับน้องคนนี้ครับ สำหรับหนุ่มน้อยคนต่อมานะครับ แค่ท่ายืนก็กินขาดแล้วครับเนี่ย ยืนนิ่งๆแต่การโพสท่านี่ระดับมืออาชีพเลยละครับดูสิครับ เรียกได้ว่าการโพสท่านี่ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะครับ มีเดินมาแสดงความเคารพให้กรรมการด้วยนะครับเก่งจริงๆครับน้องคนนี้ครับ มีเดินมาสวัสดีกรรมการด้วยนะครับน่ารักจริงๆครับ และน้องคนประกวดคนต่อมานะครับเดินเหมือนหงส์เลยล่ะครับนี่ครับมีสวัสดีกรรมการด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ มาในชุดไทยสบายเฉียงนะครับดูเป็นสุภาพสตรีมากๆเลยล่ะครับ ดูท่วงท่าการก้มลงมากราบไหว้ซะก่อนครับ น่ารักมากๆเลยล่ะครับ ดูเรียบร้อยมากๆเลยครับ เอาใจช่วยน้องด้วยนะครับ และน้องผู้เข้าประกวดคนต่อมานะครับมาในชุดไทยสบายเฉียงนะครับ ดูแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมากๆเลยล่ะครับ และท่วงท่าการเดินนะครับก็ดูเรียบร้อยสง่างามนะครับ ดูงานนี้ถ้าจะหนักใจแทนคณะกรรมการนะครับเพราะมีแต่น้องที่เก่งๆทั้งนั้นเลยล่ะครับ ดูท่าไหว้ของน้องผู้เข้าประกวดนะครับแสดงออกถึงความเป็นสยามเมืองยิ้มมากๆเลยล่ะครับ เก่งกันขนาดนี้เอาใจช่วยนะครับ และน้องผู้เข้าประกวดคนต่อไปนะครับมาในชุดของสาวเหนือนะครับพร้อมกับร่มนะครับ ดูน่ารักมากๆนะครับเห็นตัวเล็กแบบนี้แต่บอกได้เลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ดูลีลาการโพสท่าซะก่อนครับ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆเลยล่ะครับ มาถึงคิวของหนุ่มน้อยคนนี้นะครับมาแบบบัวขาวบัญชาเมฆเลยนะครับกับท่านารายณ์ขว้างจักรนะครับ แถมขว้างแม่นซะด้วยนะครับ ไม่ได้มาแค่ท่าเดียวนะครับ ตามมาด้วยพระรามแผงศรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจะแผงศรถูกไหมครับ พระรามแผงสอนก็แม่นด้วยล่ะครับ เก่งจริงๆครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ เป็นการเดินแบบร่วมกันของพี่มีตังและน้องมาตินกับหม่ามีที่เดินร่วมกันครับ มาในชุดสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นกันเลยนะครับ ดูน้องมาตินนี่ไม่มีอาการตื่นเวทีเลยนะครับ แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของมืออาชีพจริงๆครับ แต่ดูเหมือนพี่มีตังจะมีอาการซึมๆนะครับ เหมือนจะง่วงหรือเปล่าครับพี่มีตัง แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับครอบครัวตัวกลมครับ เอาละครับ เดินลงเวทีกันก่อนนะครับ ดูสีหน้าพี่มีตังนี่น่าจะเล่นน้ำในวันสงกรานต์หนักไปหน่อยนะครับ เลยจะเพลียนิดๆครับ
นะคะขอเรียนเชิญนั่งขึ้นบนเวทีค่ะ
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหม่ามีนะครับ ทางรายการบันเทิงห้าวาไรตี้
อ่าพร้อมกันนะคะ
โดยคุณไข่มุกพนลาย
แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆขึ้น
และโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ที่ได้จัดงานวันเกิดให้กับหม่ามี
ไม่ใช่เพลง Happy Birthday ไม่หรอ
และเตรียมเค้กวันเกิดให้ทั้งครอบครัวตัวกลม และผู้ที่มาร่วมงานประกวดทุกๆท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงร้อง Happy Birthday ชื่อดังนะคะ มีความสุขมากๆนะคะสำหรับเจ้าของวันเกิดค่ะ Happy Birthday ปกติได้ไหมคะ
ไม่มีแบบปกติเหรอคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ เดินขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
โชคดีสุขีวันเกิด
ไม่มี
อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ร้องหนึ่งได้ไหมคะเร็วๆ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มีความสุขมากนะคะ
เอาไมค์ไปให้
ความสุขมากๆนะครับ
อ่ะให้ท่านอวยพรนิดนึงค่ะ ให้แม่เปิ้ลแม่เมย์แม่เอ๋นะคะ
ขอให้แม่ทั้งสามคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนเป่าเค้กแล้วก็เดี๋ยวอ่ะเดินแจกเค้กให้น้องๆเลยนะคะ ได้ทานกัน อันนี้อร่อยนะคะ จะเป็นเค้กเอ่อนม สดโบราณนะคะ
ค่ะแล้วก็เรามาสนุกสนานกันในช่วงการแจกเค้กกันนะกับงานเพลงสาวอีสานรอรักค่ะ
สังเกตได้จากสีหน้าน้องๆนะครับ ดูจะชื่นชอบกับรสชาติเค้กที่ทางรายการบันเทิงห้าวาไรตี้และโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง ที่นำมาจัดงานวันเกิดให้กับหม่ามี้ของครอบครัวตัวกลมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ในระหว่างที่รอคณะกรรมการนับคะแนนของผู้ที่ร่วมประกวดงานเดินแบบนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสนุกของเหล่าน้องๆหนูๆแล้วนะครับ ออกมายืนโยกกันเลยครับ เอาละครับ สนุกกันให้เต็มที่ไปเลยนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะครับ ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเราก็กำลังจับจังหวะการเต้นของเพื่อนๆอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ ถ้าสายโยกเนี่ยพ่อหนุ่มซีวอลของเราตามทันอยู่แล้วครับ และสำหรับยุคนี้พศนี้นะครับ ถ้าจะไม่เปิดเพลงนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะสำหรับวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ เพลงนี้นี่เปรียบเสมือนเพลงชาติเลยนะครับ กับเพลงทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย ใครร้องไม่ได้นี่เชยมากๆเลยนะครับ ดูสิครับแบดกันลั่นเวทีเลยล่ะครับ ป๊าป๊าเองก็ไม่รู้ว่าใครร้องนะครับ แต่ป๊าป๊ายังร้องได้เลยครับ
กากาหน่อย เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง
น้องๆชุดไทยแถวหน้านี่เต้นน่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ย เอ้า เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ดูเหมือนคุณไข่มุกพรรณรายก็จะทนไม่ไหวนะครับ ถึงขนาดเชิญผู้กำกับละครทางช่องห้านะครับ มายืนโยกด้วยกันเลยล่ะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับ ถ้าจะมีใครสุดกว่าพวกเด็กๆ ก็คงจะมีแต่คุณไข่มุกพรรณรายนี่แหละครับ โอ้โห ต้องยอมคุณไข่มุกเลยล่ะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสุดจริงๆครับ หลังจากร่วมกันร้องทรงอย่างแบดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลารับประกาศนียบัตรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ที่เดินกับน้องกันสองปีนะคะเพราะได้เอาเก่งอ่ะแต่บางทีก็อย่างที่บอกว่าคือมือเราก็
ขอแสดงความยินดีกับพี่มีตังด้วยนะครับ
เนอะวันนี้ยากเหมือนกันในการให้แล้วก็
ที่ได้รับถ้วยรางวัลหนูน้อยคนเก่งครับ
เต็มที่สุดนะคะ
ดูจากท่าเดินไปรับถ้วยรางวัลนะครับ เดินด้วยความมั่นใจเลยนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังด้วยนะครับ ที่ท่านเป็นผู้มอบรางวัลให้กับพี่มีตังครับ ขอบคุณมากครับ
เก่งมากครับอ๋อ เด็กๆคนนี้เก่ง ทุกคนเลย แล้วอยู่บนเวทีก่อนนะลูกนะ
ดูเหมือนพี่มีตังของเรานะครับจะภูมิใจกับถ้วยรางวัลหนูน้อยคนเก่งรางวัลนี้มากนะครับ ดูสิครับชูยิงกับลีโอเนลเมสซี่ตอนได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ แม่ดูน่ารักกันจริงๆนะครับเนี่ยน้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับเนี่ยขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ โอ้โหดูพี่มีตังของเราสิครับอืมทะเล้นมากๆเลยละครับเอาละครับพี่มีตังครับได้เวลาร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับเพื่อนๆแล้วนะครับเดินไปด้านหน้าเวทีกันดีกว่าครับ ขอขอบคุณรายการบันเทิงห้าวาไรตี้คุณไข่มุกพนารายห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังที่ได้จัดงานประกวดดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้านะครับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบายบายครับ